เปิ้นบ่หันหน้า
เอาเซเลย นี่
ขนาดนี้เลยกะ
เออ โอ้ ขนาดนี้เลย
แกงอ่อมสูตรเด็ด
สูตรเด็ดของเปิ้น ว่าตัน
มา
ว่าตันยังคือ
แกงว่องตัน
เฮ้ยกะ เดินมาทางนี้กะ
สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ กับทีมงานโปรเฟชชั่นแนล ซ้ำประตูกับอันเปียงตี้อันขังเขียดขังป๋านะครับ ปลาสลิด
นี่
วันนี้มีเมนูเด็ด ธรรมดาโลกบ่จ๋ำ
แกงปลาไหลตัน
มึงถามมาตั้งมึงยังบ่กิ๋น
แกงตันป๋าเย็น
แม่กิ๋นต้องส้มก็แม่ ทอด
วัตถุดิบ
มา นี่อยู่หลังบ้าน วันนี้วัตถุดิบของเฮานะครับ
ไส้ใหญ่ เพราะว่าถ้าเฮาเนี่ยอาหารประเภทนี้ต้องเอาไปเย็นตั๋วไส้ใหญ่ๆ นะครับ
เออ
ฮะ
ฮะ แกงหมดนะกะ
หมดเลย
เบียร์มันต้องมีห่อพริกแล้วทำหมดอะ
เดี๋ยวถุงปะเลิก
<laughs> วันนี้เราจะทำเมนูเด็ดหน่อยนะครับ ธรรมดานี่โลกจะบ่จ๋ำ ต้องเอาสูตรน้อยชานะครับ เน้อ วันนี้ วันนี้ใส่หยังเข้าไปละนี่
มีตะไคร้ กระเทียม
หอมเยอะ
ตะไคร้ เครื่องเทศ หอมขาวเนาะ
หนึ่ง
หอมนี่มันใส่เลยเนี่ย
เดี๋ยวรอเครื่องเทศก่อน
แล้วเครื่องเทศครับ สูตรไผสูตรมัน
พริกนี่มันใส่เดี๋ยวเนาะ
ได้ใส่เดี๋ยว
ไม่ได้ก็พริกหอมเจีย พริกหอมเจีย
หารอายุกันก่อน สามสี่คนเนี่ย อายุ
แต่ก็เป็นหยัง ร้อยพริกดิบ มักเผ็ด
แต่เนาะ ร้อยพริกขี้หนูเนาะ
เนี่ย เนี่ย
เอาละครับ หอมแดง หอมขาวเนาะ ขมิ้น
มีตะไคร้
อ๋อ
เครื่องเทศ รอเครื่องเทศอยู่
อ๋อ พริกแห้งเนาะ
เจ้า เจ้า เอ้ย
ใส่เกลือก่อน
คนกรุงเทพ
รับรองว่าสูตรนี้บ่เกยหันตี้ไหนกั๋นแล้วกั๋นเต๊อะหน้า
ขนาดนี้มันเหลือแค่ได้เข้าหูดังหอมอะ
แน่แหละ สาบพอยังแป้งสปริงซอง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ตำด้วยนะ
อ๋อ ต้องตำ
ซีฝรั่งกับใส่กะ
ใช่ครับ
โอ้ นี่ นี่
ใส่เป็นใบด้วย
สูตรไผกับสูตรมันนะครับ เนอะ
โอ้ สูตรนี่รับรอง
มันยังนกลงปงนี่ มับเม็บ มับเม็บหน่อยจ้อนลำกั๋น ตรงนั้น
ขุดมาใหม่ๆ เอามาใส่ก็บ่ลำเนาะ ต้องเอาไปตากให้มันแห้ง
มันต้องมาหมักไว้เป็นปีก่อนนะ
โอ้ กะปิ สูตรของไอ้น้อยเขานี่คือเครื่องเทศนี่ใส่ทุกอย่าง อยู่ในซองนี่นะครับ เปิ้นบ่เอาออก
ยกเว้นอันเดียว อันนี้มีเหรอ
ฮะ
มีเหรอ
ใส่หมดเลย เอ็มอ่ะ
อ๋อแกนี่อันเดียว
อ๋อออกยุ่งเหรอ
เออ อ่า
เออแม่นแม่นตัวนี้ต้องเอาออกแม่นอ่ะ
มันจะส้ม
มันจะกลายเป็นพะโล้
ออกส้มออกหอม
พะโล้มาเยือน
เอาจากเตี๋ยวดิหมอ
เอ้ลองพอจะเกี่ยว
เอาลูกไปเนียน
นะนะ นะพะโล้มาเยือนอ่ะ
ฮะ
เอา
สี
ตามเขาไปเอามาแม่แต่ล่างเขาปีหนา
เออ
เอาต้ม
เออ
ตามมีหมอน
ธรรมดาเนี่ยเขาใจใบเดือเนาะ แต่นี่เขาใจใบน้ำแก้วก็ได้นะครับ
เหมาะ
30 กิโลก่อนไปเอาใบเดียใส่ลงไป
ใบน้ำแก้วก็โอเคละ
30 กิโลไปเอาใบเดีย ใส่น้ำแข็ง
นี่ว่าสูตรธรรมดาเนี่ยเขาจะประจำนะครับ <laughs> สูตรเด็ด
หมวกอะเอาออกว่าไงมันเปิ้นหันหน้า
เซเลย นี่
ขนาดนี้เลยกะ
เออโอ้ ขนาดนี้เลย
แข็งอ่อม สูตรเด็ด
สูตรเด็ดของเปิ้น นี่
มา หน่อยไปจะ คั่วพริกก่อนนะครับเนอสูตรเด็ด <laughs> ที่หันที่ไหนอะก้าสูตรนี่ หันที่นี่นะครับ มีเห็นหลายอย่างอยู่นะครับเนอ
มีใครเนี่ย
ที่หวานฟ้าสงวนกะ
อ๋อก็สงวนบ้านปง
มันปงเหมือนกัน มันจะสันมันเฮานี่นะ
ติ่งให้ไอ้ยันมึงอ่ะ
โอ้ ใจเขายัน ไม่เอาเบ็ดเอาอย่างไปปักละให้กันแล้วคือไปเจาะนอเจาะเฮ็ด เรียกมาเพื่อได้ป่าเผา
มี
น่าจะสันนี่บ่ไม่
สันทุกเจ้านี่
สันทุกเจ้านี่บ่
แน่นอนเดี๋ยวหน่อยจะ
ว่าสัน
มา
ว่าอะไรยังคือ
แกงว่องสัน <laughs> เนาะ
น่ากลัว
ธรรมดาลูกประจำ
โอ้ดินเหนียว
จนก็เข้าไปวันจันทร์ให้ก็ค่ะ ปลาคิว โอ้ โหใหญ่ลงไป
แบบปอกปลา
ว้าเขามีที่ไหนนั่นเลยนะครับสูตรดิ โอ้ คั่วไอ้ก็หอมขนาดนักเลยครับนั่นนี่นะ
โหดแล้วเนาะ โหด
ตับตับตับแล้วเนาะ
ไป เขาทำอะไรดีก็ ไม่เอาออก
นี่เป็นคั่วไปเรื่อยๆ จ้ะ ผมจะฟั่งใส่น้ำเลยนะครับ เหมือนแกงอ่อมติน อันนี้ไม่เอาก้อม อ่อมก้อม มองกัน
มันใส่ในคนเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนั้น
ครั้งแรกก็เบียร์ <laughs> เคยกินสูตรนี่ เดี๋ยวกบ ตุ๊บกบเนาะ แต่ตอนนี้เขาใส่ชุดใหญ่เลย
แป๋งตินแค่พอดีคำ อันนี้ คนติน เอาถ้วยแยกคนใบเลย ห้ามยัด โยกออกไปเลย ต้องใส่
อันนี้สูตรของเปิ้นคือใส่ไปก่อน ผงนัว ให้มันเข้ากับเนื้อว่ะ ปิดท้ายเม็ดหนึ่ง
กล้องช้อน กล้องช้อนก็ใส่นะ
เหยาะน้ำไปเลยเนาะ กันก้นหม้อไหม้
ไปหน้า
ข้นขนาดเนาะ ก่อยเติมน้ำ
เคี่ยว เขาเคี่ยวนี่มันจะข้น น้ำของป๋ามันจะออกหวาน
โอ้ เริ่มนัวแล้วเนอะ การคั่วผ่านไปละ 2 ชั่วโมงนะ ตอนนี้ใส่น้ำแล้วครับ
พริกกายเลยน้ำนั่นน่ะ
<laughs> โฆษณาได้กะ น้ำไม่บงไต้ได้ไหม
ใส่น้ำมันท่วมป๋ากระเป๋า
นั่นแหละ 1 ขวด 1 ลิตรพอดี ป๋านี่กิโลนะครับ สามตัว
เนี่ย
โอเค นี่รอ
เนี่ย รอมันเดือด
เดือดเต็มที่กันนะครับ ปรุงเหมือนกันนะครับ
เก็บสองใบไปละ
นี่เป็นสมุนไพรชนิดแห้งครับ ใส่ให้หน่อย
ปกติของก้านมันใส่มันจะหวานกว่า
แล้วเขาตำเนาะ ตำก้าน อันนี้ยังเปรี้ยวมีละ ต้ม
ก้านไอใบเสลด เม็ดขี้ตา เอาหากมาต้ม
เดี๋ยวนี้พออยากนกลงปงเนอะ มับเม็บ มับเม็บ เออ นี่เนาะ
<laughs> โอเลี้ยงเล็กไปทางใดหา
ก็ว่าช่วงนี้เอฟซีก่ายว่า อันใส่เบ็ดมันว่ะ วันนี้ก็เลยทำกับข้าวกัน 2 วันละ <laughs> แต่อันพวกก็อดบ่ได้ วันนี้เขาจะไปผมอยู่ครับ ใส่เบ็ด ขอติดตามหมายใหม่นะครับ
โอ้โห ไป
พริกขี้หนู
เอาแผงโอ่งก็ลงอยู่นะ
นี่ กินแข่งไอ้ธนู
มีขี้หอยเลยเนาะ
กินแข่งกับไอ้ลูกอีสาน เปิ้นมักพริก
ขี้หอยแห้ง
ๆ แห้งเนี่ย เดี๋ยวเอาสามมีดเอาไปได้
รอมันแตกก่อนเนาะ ใจเย็น ติดละนี่นะ
หอมสด
ใส่ผักนิดหน่อย ที่ฝรั่งจันจอก กูดเพิ่มไปแหม
ต้องใส่หมดทุกอย่างนะ กะเพรา
เด็ดดอกข่า ดูกะเพราด้วยพร้อม <coughs> ดับคาวได้ดีครับ
แต่เป็นคนแห้งอ่ะ มันจะแล้ว
เลยเดี๋ยวนี้ผมสั่ง
จองก็
น่าจะได้แล้วนะครับ น้ำหนูที่ขนาดดู
นมนะ
ต้องกินเป็นนมกินตัวเอง
ขึ้นเลย
นั่นปุ๊บ
ถึงเน็ต
เนี่ยดอก กินพอก่อน
ไอ้นั่น
เน็ต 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 เน็ต
ไอ้นั่นเนาะ โอ้ นะครับ ดอกสุดท้าย
ธรรมดา
ตัวนี้มันใส่แหละ
ใส่
ใส่ไปแล้ว
เอาใส่แล้วครับ
อ๋อ ใส่หนักมันรสดีมันเค็มนะ
อ๋อ มา พร้อมเสิร์ฟ
เดี๋ยวน้ำปลากาน้องใหม่ยังไม่ได้ขาย
ตอนนี้ไอ้เบียร์เขาอยากกินข้าวละ วันนี้ยากัน เนี่ยประตูหลังบ้าน หมาเข้ามาคุย แปลงปิดไปนะ ป๊าด
โอ้ ใครเป็นหมอหัวหมอเนี่ยนะ
หมดเลย ติดดีนะเหมาะ กินหางมันเปิ้นว่ามันจะไหลลื่น กินหัวมัน
พริกหน่อย
ขำงาไหม
มักพริก
เอา พร้อมเสิร์ฟ
มาหนึ่งถ้วย
ถ้วย
ใส่ต้นหอมผักชีหน่อยกะ โรย
โรยหน่อย เนี่ย ผักชีโรยหน้า
เอาหมอของาม
ถูกต้อง
อยู่ตัวหน้านักข่าวนี่มึงเป็นผักชีโรยหน้าเลย
สียอกจิ้มหมดเหรอ โอ้
ชิม ชิม มันโคกอะ
สุดยอดเลย
ยังตันได้จิ้มเนี่ย
จิ้ม
แล้ว
อ๋อ
โอเคครับ
จิ้มน้ำนี่
โอ้
แพ้แล้วเนี่ย
ก็บอกให้มาแกงก็บ่แกง
ออกอยู่ในเมียงในหยังห้อง
ก๊อกน้ำตกอยู่ป่า
มันจะอยู่ป่าสัก
เข้าป่า
โอเคเลยครับ ขอบคุณครับผม
ปลาบอยมันออกแล้วว่ะ อยู่ห้างมันก็บอยนี่ ไอ้มันถูก เขามีเมนูอย่างนั้น ชวนกันไปได้อัน
มาออก เจ๊ ไอ้ยัง
ฮะ
ออกแล้ววะ
ออกแล้วกะ โอ้ บอยเขาออกโควิดละ
มันปลูกเป็นเมนูอย่างบอกไว้ไปห้างหน่อย จะป้อมกล้วยเลย กล้วยสุกอย่างนี้
อ๋อ เออ สำเร็จ
เออ
แกงกล้วยว่ะเนาะ
แกงหยวก แกงหยวกใส่ปลา ปลาข้าวย่าง
แกงกล้วยสุก
เออ เอาเห็นหน่อย
ไอ้สิ่งน้อย
เพราะว่าจะต้มกล้วยสุก นี่แกงกล้วยสุก ก็บ่เคยกินแต่สูตรกะเหรี่ยงนั้นว่ะ
เออกะ แกงกล้วย
เออ แกงกล้วย
มีอยู่ มีอยู่ เคยหันอยู่ แต่บ่เคยเยียะ
อ๋อ แต่เน็ตเด้อ เน็ตอยู่ แกงกล้วยนะ
ก็เนี่ยได้ฮะ แกงกล้วยอยู่
ฮะ เอาใส่หม้อแกงนั่น
แม่นอยู่ ใส่หม้อแกงนะ แล้วตำกล้วยแล้ว เอาใส่โคกงอ
เอาไปสิ เป็นคนข้างเป็นหมอหัว มันเอาหัวอ่ะ
มา
เออ
อ๋อ หมอหัว เอากล้วยมาอ่ะ นี่หมอหัว
โอ้ หมอหัว
หัวก็หัวซะ หัวว่า
เฮ้ย เหรอ ถ้าได้อีกนะครับ
สามตัว ได้ สามตัวกิโลอะ
<coughs> เบ็ด เออ ถ้าใส่อันตุ้มน่ะ ได้นี่สักสามตัวน่ะ โคตรเจ๋งเลยเนี่ย
เออ
น้ำปลา ใส่น้ำปลาหน่อยอ่ะ ใส่น้ำปลา
โอ้ เดี๋ยวว่าจับมัน สุดยอด สุดยอด
สี เบียร์ถาม เบียร์ถามกำว่าอัน ทอดปลาจะได้มือติดกระทะวะ
อ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่
ยังไง
ก็ใส่เกียร์ให้หน่อยกะ
อ๋อ เบียร์ใส่เกลือว่ะ
ใส่เกียร์ให้หน่อย
มึงก็ทอดกับหม้อน่ะ
เออ
มือติดกระทะ
เออ ทอดกับหม้อเต็มติดกระทะ
กินแกงกล้วยแย่นึกก็มีโลโก้
แม่นโอ
โอเค
แล้วก็เอาน้ำมันพืชเข้าลงให้หน่อย
ทอด ให้น้ำมันเอามือมันติดหม้อ มือติดกระทะ มือปาดติดอ่ะ ทอดเกียกมัดห้อย
อ่ะ กินข้าวเนื้อของเขา ต่อฝีมือแม่ช้าได้วันนี้นะ แกงกุ้งเนาะ นี่ไปหาสักเตื้อ
อร่อย อร่อย เน็ต สุดยอดเลย
หวานจวงเลยขนาดนั้นน่ะ
แอนจดเนาะ
จดเลย
เออ เบียร์กินข้าวเลยไอ้เนี่ย
มันตันอย่างอาชีพพวกไข่หัวแล้วนะ หยุ่มใส่นักล่ำไปอ่ะ
ใส่น้อยเดียว
เออ
หวานจวก
ก็หากันในการทุกอย่างไป
อีไม่ได้เลยครับ สุดยอด
เนาะ
ฮะ
ฮะ ไอ้ โอ้ อบต. มา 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 จับคนนี้
มาพอเนี่ย ของแปลก จริงๆ มันหาจากง่ายนะในบ้านเฮาน่ะ แต่มันยาก คือมันแปลก แกงปลาเยียงตัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ นี่ อบต. แวะมาละครับ เชิญ เชิญ เชิญ
ว้าว ตัว
อ่ะ ไหนๆ อบต. ก็มาจิ้มกันมั้ง
อ๋อ ครับ
ป้าโต สูตรนี้ผมทำดิบมันจะได้กินเนอะ
หางกับหม้อเนาะ เย็น
อ๋อ
โอ้ แม่นจ้ะ แน่นอน ปัดโธ่
หัวก็หัวแต่หัวว่า เอาก็หัวปกๆ อะ
เดี๋ยวก็
เหนื่อยนะ
บ่ได้ข้อสรุปอย่างไร จะกินเหล้าก่อนหรือว่ากินแกล้มก่อนเนาะ
เออ ลบละอ่อนหน่อย อ่ะ เอาก้มได้
เนาะ ลบยกงามบ่
ใส่สมุนไพรก่อนแล้วก็กับแกล้มกัน
สุดยอด ได้เนาะ
ชาติจะจัดหน่อย เอามาเนี่ย
หลานน้อยมา มันเปิดเพลง โดยติดลิขสิทธิ์ แต่เน็ตล้ำเฮ้ย ยกเข้าหม้อ ตักเป็นตอนเป็นตอนนี้นะครับ
น้ำมันไหล
น้ำแต่เฮ้ย
แต่เดี๋ยวเบิด เบิด ซื้อข้าวหุงสัก 10 บาทนะ ถึงเหมาะขนาดนี้
มันยังนกลงโป่งเลยล่ะ มัดเม็ด มัดเม็ด
ยอดแล้ว เขาเอาลำตีนไง เขาก็เอาจ้อนเขายัก เอาออกได้
กับข้าวเหนียวเนาะ เนาะ
หัวเขากินใหญ่ๆ แล้วมาใส่ไปเลย เป็นของเขาหมดละ
ถ้าเขาเคี่ยวเขากวามันเบิดนั่นน่ะ แล้วเขาตักตีนเข้าปากน่ะ มันจะหวาน มันจะเข้าในเนื้อหมดน่ะ
กินมันแน่นเลยเนาะ
มันจะอย่างเขาเนี่ยเลย
ข้าวตุ๊บนี่หมายความว่า
ตักเอาน้ำไว้ใส่แล้วก็นี่ พริกกระเทียมปรุงอย่างมันบ่เข้าในเนื้อ
ถ้าตุ๊บนี่กระดูกมันจะ นี่ก็แตกเนาะ
มันแตก
มันจะเซาะเคี้ยวอ่ะ เคี้ยวแบบนี้ อันนี้รับรอง
ก็หมูเคี้ยวเป็นแมงนี่ตึงคำอ่ะ มันเป็นหู
เนื้อล้วนๆ นี่นะ
เนาะ
ยังเคี้ยวปลอมเนี่ยตกโลก
น่ะ ขายออกมาเคี้ยวปลอมกว่าก้างมันน่ะ
ก้างไปยังแข็งเลย แข็ง
ก็นึกว่าก้างไปยันน่ะ แต่เป็นเคี้ยวปลอม เออ นั่น
ก้างไปยันนี่แข็งที่สุดเลยนะ
แต่เรามัน
ล้ำ
บ่ย่อย
เนี่ย กำลังหันไอ้สีกินข้าวนะ
แต่ก็ไปตักกินกับหัวกะ เอาปลายหางไว้ด้วย
เขาจะแบะอันเขามันตุ๊บได้นะ อย่างเขาตุ๊บปากคอเนี่ย เอาเล็บคนจดหัว
ปี 35
ไอ้น้อยว่ากับข้าวหม้อเหล้าอ่ะ 3 ปีแล้ว ยัง
แต่กัน ลองเนี่ย ลอง
ได้กินนั่น จะฆ่าเจื้อ
ขอยอกลีเนี่ยกำเถอะ
เออ
เนาะ
นี่ อันนี้ลีปี 35 กินค่าโควิด
แค่นี้มันจะหัน เออ ไอ้น้อยมันกินนี่นะ มันจะกินได้เจื้อ
ลีดองเขาเนาะ ดองเหมือนพอแห้งอ่ะ น้ำเข้มข้นขนาดนั้น แห้งแบบนี้นี่นะ
ยองไว้นี่ โอ้ เบียร์มาก็ยอกเหรอ เจ้า จับไปได้
นะ
ไอ้ยะ
นึ่งปลา
กินแล้วก็ทำลายหลักฐาน ขว้างหัวเลยนะ
ขว้างข้ามมา เปิ้นขว้างปิ๊กนั่น
แต่ลำ ลำ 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 เมนูนี่ ดูว่าเนื้อมันแน่นเนาะ
แน่นเลย
มันลำจะได้เนี่ยปุ๊บ ใช่ เหลีย
เราตุ๊บแล้วไปแกงเนี่ย เนื้อมันจะเละเนาะ แต่นี่ยังเป็นชิ้นเหมือนเดิม มัน
สันหลังมันน่ะ มันจะขำใช่ไหม
นี่ก็แหมอย่าง เอฟซีก็ลองไปเยียะกิ๋นผ่อนะครับเนอะ มันเมินจะได้หันสูตรน้อยชาเปิ้น
แม่นอยู่ ถ้าเฮาสับเป๋นชิ้นน่ะ เฮากลนน่ะ
แล้ว แล้ว
มันเละ
อันนี้มันเป๋นก้อนเป๋นเนื้ออย่างเดียวเลย
อันนี้เป๋นดุ้นเลย
เนื้อบ่หายไปไหนเลย
ถึงจะมันสุกนะ แต่มันจะหวานนะ หวานมันนะ
เนาะ ไปเยียนหางกุดนี่
กิ๋นไปแล้วมันก็กุดล่ะ
อ๋อ
เราได้ทำงานได้ ไม่มีปัญหา
กลัว น้อยเนี่ย สีก็มันยังกิ๋นกับแกล้มพ่องเนาะ
กลัวกิ๋น
เหล้าได้
กลัวกิ๋นข้าวนักก็เดี๋ยวกัด กิ๋นเหล้าบ่ได้เหมาะ
เหล้าได้เหมาะเดี๋ยว
โดยอุ๋ยก่อน ไอ้อุ๋ยนี่กิ๋นข้าวบ่ได้ เพราะว่ากิ๋นข้าวอิ่มแล้ว กลัวกิ๋นเหล้าบ่ได้เหมาะ ไอ้อุ๋ยเขานะ ได้วันนั้นมาแต่มันปากแล้วกัน
เนาะ ไว้หื้อพระไว้สักองค์มา เอาไว้ป้องกันตั๋ว เพราะว่าช่วงนี้เปิ้นหารายได้ได้เป๋นหมื่น เดี๋ยวเจอสาวหลอกอ่ะ
ทีนี้ก็
ทีพริกมาม่ามันได้ใส่สักหน่อยอยู่อ่ะ
ใบจันทน์
สักเจื้อให้หน่อย เพราะตอนนี้ได้ไส้มา หัวครบใส่ดีเหงา
นี่มันขมหวาน เออ นี่มันแต่ว่า
นึกว่าแล้ว ครบใส่ดีปลาเย็น ปัดข้อ เดี๋ยวเฮ้ย
เออ คล้ายๆ กว่างนะ
แต่เป็นเบียร์นี่ไปบ้วนปากเจ้านี่
เอาขว้างเขาจะด่างเหรอ
เนี่ย ถ้าใส่ปอมมันตึงตายนะ
ถ้ามันทับกันจ้ะ ทับกัน
ใส่ปอมแล้วไว้ที่เย็นๆ นั่นน่ะ
เอาไว้ตี้เย็นเดี๋ยวก็ถอกใส่หั่นก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เลย
กระด้างหมดอะ
อันนี้ต้นเขียดไว้ละ ไอ้เบียร์เปิ้นก็แป๋งเนี่ยนะ น้อยเขาเปิ้นก็แป๋ง ไอ้สีเขาจะแป๋งตี้ขังเขียด ครับ ขังปลาสลิดน้อย
เดี๋ยว
เลี้ยงปลาสลิดน้อย
เดี๋ยวจะเพาะ แป๋งตี้เพาะพันธุ์แมงจอนพร้อม
ตี้อ่างนะ ถ้าเอาใส่นะ เอาต้นกล้วยเอามาใส่แก่ไว้สักติ๊กหน่อย
อ๋อ มันดูดปูนเนาะ
แก่ไว้สักติ๊กแล้วก็ขายน้ำความ น้ำความน้ำ
ขม
โต้เป็นทองว่ากัน
อันนี้ก็หนึ่งเมนูนะครับ นำเสนอจากไอ้น้อยชาเนอะ แกงอ่อมปลาเยี่ยนตอน อย่างบาง
แกงตัน
แกงบางตัน
ตัน
แกงตันปลาไหล
ได้กะลำแล้วครับ
สุดยอด สุดยอด
ยอด เนื้อเน้นๆ เลย
ถ้าหากว่าปรุงเครื่องตามที่ว่าไป อร่อยครับ
อร่อยมากเลย
สุดยอด
นี่ละ จิ๊นมันก็มาแล้วเลยเนาะ กกกตุ๊บนี่ จิ๊นมันเวลาคนนะแกงนี่จิ๊นมันจะเละออก
นะครับ จิ๊นจะเละ แล้วก็แถมพอกระดูกมันตัวนี่
ดูกจะเลาะ
เคี่ยว เคี่ยวได้ที่ เคี่ยวมันได้
มีแหมหลายสูตรอยู่นะครับเนอะ เดี๋ยวสัก
หวาน
ประมาณอาทิตย์หน้านะครับ เอฟซีคงจะได้หันนะ เขาเข้าป่าเข้าดอยกันไปเซาะหน่อเซาะอย่างเนาะ
ย่างลงน้ำ
<laughs> เอฟซีไก่
เพราะว่าจะเข้าหนาวแล้ว
ถ้ามันใส่เบ็ด ถ้ามันใส่เบ็ดก็ใส่หนูด้วยอันเอาอะ เรื่องมีแหมหลากหลายอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้มันป่ามันหนัก
แกงหน่อ
2-3 ปีแล้วมันไม่ได้ใส่
แกงหน่อใส่เผิ้งฮาง
เมนูนี่ใครเคยกินบ้างครับนะ
โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานทั้งหกคนเนอะ วันนี้มาจุ่ยทำอันนี้ตุ้ย ประตูปิดหลังบ้านนะครับ ครับ อันเนี่ย
ตี้เพาะพันธุ์เหยื่อ
ตี้เลี้ยงปลาสลิดครับ เขียดเนาะ แยกกัน ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ บางครั้งบางทีก็ตอบคอมเมนต์จ้าไปวันสองวัน ต้องขอสุมาอภัยนะครับ บางครั้งติดภารกิจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณข้อความทางเฟซทางไลน์ด้วยนะครับ ทักทายกันมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะปาไปตางใดแหมก็คอยติดตามนะครับเนอะ แต่ใส่เบ็ดก็ฟั่งก้ายกันเตือนนะครับ บ้านเฮาก็มีประมาณเนี้ยเนาะ ซอกว่าหากิน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่นะครับ ใครชอบบรรยากาศนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนอะ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
จะได้สูตรบัง
เมื่อเนี่ยพดมา ไอ้รถไถเขา <laughs> ปิดท้าย
กว่าเปิ้นจะเคี่ยวได้
กว่าจะเคี่ยวได้นะ ชั่วโมงก็ 75 นาทีอะ ฮะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีอ่ะ
อันนั้นมันนาฬิกาแถม